นี้นะคะเราจะมาทำผัดฟักทองเคลือบไข่กันแล้วก็วันนี้เราจะทำเป็นแบบมังสวิรัติด้วยเพราะเราจะใช้น้ำปลาเจ
อ๋อ ครับ
เริ่มต้นนะคะก็คือส่วนผสมเนี่ยง่ายมากๆมีแค่เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะผัดฟักทองให้หอมก่อน
อือหือ อ่ะ
เสร็จปุ๊บพอฟักทองหอมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อทำให้เขาสุกนะคะไข่กับตัวน้ำปลา เจ
เอาแบบแค่ไหนเอาแบบตีแบบไข่เจียวเลยไหม
เอาตีใช่แบบไข่เจียวเลยแล้วก็ใส่น้ำป
โอเคครับ
ลาเจของเรา
ซอยเข้าไป
ใช่อันนี้ก็คือเอาแบบเค็มพอดีพอดีเนาะไม่แบบเยอะเกินไป
เวแกนกินไข่อะฮะ
ใช
นะฮะเขาเรียก
่
ovo vegetarian
โอเคลงได้เลย แวบทีนี้ เราก็จะรอให้เขาแบบเซตตัวนิดนึงแล้วเราจะคนมันก็จะเหมือนเราทำไข่คนอะ
ไข่เยิ้มอ่ะหน้าไข่เยิ้มไง
อะไรประมาณนั้น
สุดยอดนะฮะขออนุญาตจัดเลยได้ไหมครับผม
ได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับผัดฟักทองเคลือบไข่ของเราอันนี้ก็จะนิ่มพอดีนะคะไข่ก็จะแบบว่ากำลังดี